สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูนะครับชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับซึ่งเป็นอาการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นดวง กว้างๆนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักก็ขอชาวราศีธนูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดสำเร็จขึ้นจริงกับชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับดวงเป็นดวง 9 วันนะครับกับการพยากรณ์ครั้งนี้ดวงตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนนะครับถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับก็มาดูการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับชาวราศีธนูนะครับว่าการงาน ธุรกิจของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับจะเป็นไปในแนวทางใดบ้างนะครับที่จะส่งผลถึงประโยชน์ผลรายได้รายรับต่างการเงินที่จะมีเข้ามาให้กับ ชาวราศีธนู ต่อไปนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีธนูนะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับก็เดินหน้าอย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับงานที่มีการดูแลใจใส่ด้วยความ ใส่ใจนะครับก็ทำให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้จะบางธุรกิจหรือบางหน้าที่อาจจะไม่ได้พุ่งรวด พลาดไปในลักษณะเรือ ปานจรวดก็ตามนะครับแต่ความสำเร็จนั้นก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องตามสเต็ปตามขั้นตอนตามลำดับความเติบโตนะครับก็อย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านก็อาจจะมี ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการนำเงินก้อนพิจารณาถึงเงินเก็บเงินออมอยู่นะครับในการที่อยากจะมาขยับขยายอยากจะสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นก็ได้หรือใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็จะมีการ อยากจะขยายอยากจะต่อยอดอยากจะ เพิ่มเติมอะไรขึ้นมาในเรื่องธุรกิจที่จะให้มีความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็เป็น แนวคิดความปรารถนาที่จะขยับขยายความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับแล้วก็บางที ก็มีโอกาสนำอะไรที่เป็นโครงการเก่าๆงานเก่าๆนะครับที่อยากจะนำมาสร้างโอกาสของการ สร้างรายได้รายรับผลประโยชน์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับซึ่งบางทีอะไรที่เป็นโครงการเก่าๆที่เคยสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเคยสร้างผลงานมามากมายนะครับแล้วก็สร้างผลกำไรให้เกิดขึ้นก็จะได้รับโอกาสของการนำกลับมารีเทิร์นสร้างกันใหม่นะครับมา ทำ ขึ้นกันใหม่ที่จะสร้างผลประโยชน์ต่อไปก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะมีเข้ามาหรือบางท่านนะครับอาจจะมีในการที่เดินทางไปในถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับไปลงทุนไปทำธุรกิจอะไรส่วนตัวที่เคยอยู่บ้านเกิดเมืองเดิมก็ได้หรือที่ที่เคยอยู่มาก่อนนะครับหรือบางท่านอาจจะย้อนกลับไปทำงานที่เคยทำมาก่อนก็ได้ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่อาจจะได้วนกลับไปหรือใครที่งานอะไรที่ยังกั้งค้าง อยู่นะครับที่มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้แต่ยังสะสางไม่เสร็จนะครับบางทีก็อาจจะมีพักช่วง ก็จะนำกลับมานะครับมาปัดฝุ่นมาสานต่อให้สู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตที่จะนำมาซึ่งความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่างผลประโยชน์ต่างการเงินต่อไปนะครับเพราะว่าใบที่2ในเรื่องของกระดุมพระเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนะครับที่จะเกิดขึ้นจากผลงานจากความสำเร็จจากความเติบโตนะครับก็จะเป็นการสร้างผลงานกันอีกครั้งหนึ่งงานเก่าๆนะครับอะไรที่เคย ได้รับ การสนับสนุนถึงที่ดีนะครับ ความสมดุล6เหรียญนะครับพลังแห่งสังคมนะครับแล้วก็ สำหรับเพื่อนต่างๆนะครับก็การส่งเสริมเกื้อหนุนอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับที่เป็นพลัง ให้ท่านได้รู้จัก มีกำลังใจในการที่จะสานอะไรเดินหน้าต่อนะครับก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากสังคมนะครับที่ส่งเสริมสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีและก็ความเป็นเดอะซันนะครับ ไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองนะครับและก็ พลังของ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือจะเป็นถ้าเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถอะไรก็ตามนะครับก็เป็นพลังที่อำนวยชัยให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีธนูในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมสู่ความเติบโตรุ่งเรืองไปสู่ความโชติช่วงชัชวาลต่อไปนะครับความเป็นเดอะซันนะครับกับความสำเร็จที่จะเข้ามาแล้วก็สู่ทิศทางของความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ The Hierophant นะครับพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมหรือบุญบารมีของท่านนะครับก็เป็นพลังที่ส่งเสริมเป็นช่วงของเวลาได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าใครที่มี ถ้าเป็นใครที่ทำงานเป็นลูกน้อง ของผู้อื่นนะครับก็ ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นหัวหน้านะครับก็ให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับหรือถ้าท่านมีใครเป็นลูกน้องบริวารนะครับลูกน้องก็บริวารก็ให้ความ ร่วมมือให้การสนับสนุนอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่จะเป็นนะครับก็เป็นความรับผิดชอบที่ดีนะครับที่ ได้รับ พลังจากลูกน้องบริวารที่ใส่ใจในเรื่องหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ The Hangman นะครับในสถานการณ์ของการคิดที่แตกต่างออกไปนะครับ คิดแหวกแนวออกไปจากชาวบ้านทั่วไปเขาคิดนะครับซึ่งอาจจะอะไรก็ตาม ซึ่งบางทีนั้น บางสถานการณ์นั้นบางที คนอื่นๆเขาปล่อยปละละเลยไปแล้วก็ไม่เก็บมาคิดมาใส่ใจหรือเขา ไม่ได้มองในเส้นทางนั้นนะครับบางที ช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะไปพิจารณาในช่วงนั้นในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับซึ่งบางทีนั้นบางอย่างนะครับที่มีการเสร็จสิ้นลงไปแล้วบางคนก็ปล่อยไปเลยผ่านไปเลยนะครับแต่ว่าบางทีชาวธนูอาจจะมา เพ่งพินิจคิดนะครับอาจจะพบกับโอกาสดีๆในการที่จะทำให้ นำกลับมาสร้างผลงานสู่ความเติบโตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ judgment นะครับการตื่นตัวตื่นรู้ การเรียกว่ามาพลิกสถานการณ์ไปสู่ความเติบโตมากกว่าเดิมถ้าหากว่าของใครการงานธุรกิจที่ ก่อนหน้านี้ไม่มีความคึกคักสักเท่าไหร่นะครับหรือว่า สถานการณ์ของการงานที่มีการทำแบบหลับๆนอนๆง่วงๆอะไรบ้างก็ตามนะครับก็ต่อไปนี้ท่านจะเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของความคึกคักกับรี้กับเรานะครับในการที่จะขับเคลื่อนหรือได้รับพลัง กระตุ้นดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านตื่นรู้ตื่นตัวหรือบางทีสถานการณ์ที่เคยซบเซาก็กลับมา คึกคักสู่ความเติบโตพลิกฟื้นคืนชีพสู่ความรุ่งเรืองที่ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการส่งเสริมเกื้อกูล ในทิศทางที่ไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับก็เป็นทิศทาง ของ เส้นทางของความสดใสที่จะมีเข้ามา แล้วก็ ห้าไม้เท้านะครับอันนี้อาจจะอยู่ในจุดที่อาจจะส่งผล ทำให้พลังของการงานธุรกิจนั้นอาจจะอ่อนเพลียเพลียแรงได้เช่นกันนะครับที่อาจจะส่งผลจากอะไรที่เป็นความย้อนแย้งที่จะมีเข้ามาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะสิ่งสำคัญก็คือในความย้อนแย้งในจิตใจของเราเองนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เป็น ตัวที่ทำให้ สถานการณ์ต่างๆอ่อนแอลงได้ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับถ้าคนรอบข้างก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะมีการคุยมีการตกลงมีการ ปรึกษาหารือกันอะไรได้ในทิศทางที่ดีแต่บางทีถ้าในความย้อนแย้งของตัวเองนี่บางที เป็นจุดบอดจุดเสียสำคัญนะครับซึ่งส่วนมากบางคนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจหรืออาจจะมองข้ามไปก็ได้บางทีนะครับบางทีเราคิดอะไรไว้ด้วยความรอบคอบด้วยความถูกต้องแล้ววางแผนวางแผนไว้ดีแล้วนะครับแต่พอถึงเวลาที่จะดำเนินการกลับมา ท้อถอยหรือกลับมาคิดอะไรที่มันมาตลบ มากลบความคิดเดิมๆลงไปนะครับก็ทำให้มีการชักช้ามีการเสียเวลาหรือมีทำให้พลาดโอกาสดีๆไปได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาดั้งเดิมของท่านนะครับที่มีพลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังอยู่ในตัวแล้วนะครับที่คิดด้วยความรอบคอบก่อนที่จะดำเนินการนั้นก็จะพบเส้นทางดีๆนะครับที่ท่านได้พบบางทีบางเส้นทางนั้นก็ ไม่คิดว่าจะเข้ามานะครับก็จะทำให้ท่านพบเส้นทางดีๆแล้วก็มีการวางแผนวางระบบอย่างเหมาะสม คู่ควรแล้วนะครับก็ควรจะดำเนินการไปตามโอกาสตามจังหวะไม่ควรที่จะ นำมาย้อนแย้งให้เสียโอกาสนะครับเพราะว่า เป็นของ ส่วนมากหลายๆคนมักจะคิดแบบนี้นะครับบางทีพอ เตรียมการพร้อมทุกอย่างแต่พอถึงเวลาจริงๆมากลับพลิกสถานการณ์ไปก็ทำให้ เรียกว่าทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนั่นเองนะครับแทนที่จะได้รับผลประโยชน์ในการเดินหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่าน แก้ไขในสถานการณ์ต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสู่ความสดใสรุ่งเรืองกับความเติบโต10ถ้วยนะครับความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมกับความสำเร็จนะครับพลังแห่งคนในครอบครัวก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนพลังของความรักนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุน สู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นบางสถานการณ์เราก็จะเป็นต้องปรึกษากับคนในครอบครัวนะครับที่พอจะให้แนวคิดที่จะให้ ความเข้าใจเราในการที่จะทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ในทิศทางที่ถูกต้องที่เหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับแม้จะเรามีความสามารถก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามศักยภาพ นะครับในการบริหารจัดการในเรื่องการงานธุรกิจด้วยความเป็น The Emperor นะครับท่านมีศักยภาพสูงอยู่แล้วความสามารถนะครับบริหารจัดการทุกสถานการณ์สู่ความสำเร็จ และก็ไพ่ใต้สำรับใบต่อมานะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับตัวอย่างที่กล่าวนะครับในเรื่องของอารมณ์ ที่จะเกิดขึ้น ที่เรื่องของการตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับแม้จะดูไพ่ใต้สำรับต่อไปนะครับในภพของสิ่งที่จะให้เกิดโชคลาภนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังและก็เรื่องของการตัดสินใจเป็นเรื่องสิ่งสำคัญนะครับการตัดสินใจไม่เด็ดขาดอาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายได้เพราะใบนี้ขึ้นอยู่ในภพของความวินาศความเสียหายนะครับการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆนั้นต้องมีความรอบรู้มีความเข้าใจที่ปราดเปรื่องมีความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับในสถานการณ์ต่างๆของการงานธุรกิจนะครับอะไรที่ไม่กระจ่างเราก็ต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างชัดนะครับที่เพื่อที่จะให้เรารู้เราเข้าใจในทุกๆแบบที่ในหน้าที่การงานหรือธุรกิจของเราด้วยความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแต่ แจ่มแจ้งนะครับเพราะบางทีบางสถานการณ์นั้นบางแนวความคิดนั้นที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับในสถานการณ์ต่างๆที่เราจะต้องมีการตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้นนะครับในการที่จะใส่ใจเพื่อเรียนรู้อะไรมากมายเพื่อที่จะไม่เกิดความย้อนแย้งขึ้นในจิตใจเรานะครับ เรื่องของการตัดสินใจที่จะเลือกอะไรก็ตามที่มีเข้ามาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะกลับไปอาจจะบอกเตือนในเรื่องของสิ่งที่จะส่งผลเสียหายได้ให้กับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับมีความเชื่อมั่นมีคุณภาพสูงนะครับก็จะทำให้ตัดสินใจได้ในทิศทางที่ดีให้ท่านนั้นศึกษารายละเอียดเปี่ยมไปด้วยความรู้ความเข้าใจในเรื่องหน้าที่ของการงานก็จะทำให้เรานั้นตัดสินใจได้เด็ดขาดนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของ ความเติบโตรุ่งเรืองที่จะมีเข้ามานะครับภูมิความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ภูมิความรู้อันดั้งเดิมของท่านและก็ความเข้าใจในกระจ่างชัดจะนำพาสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีให้การงานธุรกิจนั้นรุ่งพุ่งเติบโตต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับหรืออะไรที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับที่ ได้รับการบริหารอย่างมั่นคงต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับหรืออะไรที่นำชิ้นงานเก่าๆที่เคยสำเร็จแล้วนะครับนำมารีเทิร์นใหม่ก็ตามก็จะทำให้สู่ความเติบโตนะครับก็ไพ่แบบนี้นะครับก็เหมือนกับ น่าจะเป็นผลงานเก่าๆที่เคยสร้างผลงานกันแล้วนะครับที่จบสิ้นไปแล้วอาจจะกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่นะครับมา return กันใหม่สู่การสร้างผลงานกันอีกครั้งสู่ความเติบโต กับความสำเร็จรุ่งเรืองต่อไปให้กับชาวราศีธนูนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับการเงินของท่านมีอะไรต้องระมัดระวังด้วยหรือเปล่านะครับไปจะบอกอะไร แนะนำอะไรบอกกล่าวอะไรนะครับ10 เหรียญนะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่จะมีเข้ามานะครับที่เกิดจากความสำเร็จของการงานนะครับไม่ว่าเป็นโครงการใดๆการเริ่มต้นใหม่หรือการที่จะดำเนินการมาแล้วกับความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็น10 เหรียญนะครับและก็เรื่องของความมีโชคลาภอะไรก็เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงอะไรช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับกับผลประโยชน์ได้รับได้ เข้ามานะครับหรือถ้าใครที่ไม่เกี่ยวกับพื้นฐานของการมีโชคลาภลอยนะครับก็เป็นความสำเร็จในการงานโครงการต่างๆนะครับที่จะสร้างผลกำไรผลประโยชน์ก็อย่างที่กล่าวนะครับบางที ชิ้นงานโบแดงที่เคยสำเร็จไปแล้วเธอสร้างรายได้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อาจจะกลับมาสร้างโอกาสกันใหม่แล้วก็เป็นทิศทางของ ความรุ่งเรืองต่างการเงินต่อไปนะครับที่จะทำให้ชาวราศีธนูได้รับเข้ามานะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับชัยชนะนะครับกับความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งผลรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องได้รับพลังสังคมธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่ได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูจากพลังของมวลชนของสังคมนะครับก็ได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีที่จะส่งให้ผลมีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับกับชัยชนะของเส้นทางของความเติบโตที่ต่างการเงินหลั่งไหลเข้ามา ให้กับชาวราศีธนูนะครับจากผลงานชิ้นใหญ่ๆนะครับ อันสำคัญที่ท่านบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับก็ส่งผลประโยชน์ผลรายรับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีราชาถือไม้เท้านะครับเพราะว่าโดยความเป็น The Emperor นะครับท่านมีศักยภาพในการบริหารการงาน ที่ให้เกิดความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีก็ย่อมจะได้มาซึ่ง จากผลของงานนะครับซึ่งอาจจะมีบางทีก็มีโครงการอะไรที่ใหญ่ๆนะครับในช่วงนี้ที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามา ให้เกิดขึ้นนะครับและก็ อัศวินถือ ดาบนะครับ บางท่านอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายนะครับช่วงนี้ที่อาจจะต้องตะลุยหาเงินมาให้ทันกับสถานการณ์ของรายจ่ายด้วยที่มีเป้าหมายในการใช้จ่าย นะครับแต่ท่านก็เป็นผู้ที่หาเงินเข้ามาเก่งด้วยความคล่องตัวนะครับแม้จะมีรายจ่ายที่รอ ให้ใช้จ่ายกับโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญกับการใช้จ่ายของแพงๆอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น สามารถดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความเป็น The Magician นะครับเป็นนักหาเงินเก่งนะครับช่วงเป็นเวลาดังกล่าวนี้ท่านจะ มีคุณภาพนะครับในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมาย แล้วก็ดึงดูดเข้ามารวดเร็วด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการงานที่เกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์การ ใช้วาจาสร้าง การเงินเข้ามานะครับก็เป็นจุดที่ นำมาซึ่งความเจริญเติบโตมาตันกับสถานการณ์อะไรก็ตามในการใช้จ่ายที่รออยู่ในหลักๆที่มีเป้าหมายของการใช้จ่ายจำเป็นอยู่นะครับก็จะดึงดูดเงินมาตันด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บางเส้นทางนะครับการเงินเข้ามาเป็นเส้นทางเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยใต้สำรับนะครับหรือบางทีเงินตราจากต่างประเทศนะครับก็เข้ามาหรืออะไรที่ตกค้างอยู่นะครับก็จะได้รับกำไรเข้ามาหรืออาจจะเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรด้วยอสังหาริมทรัพย์นะครับที่อาจจะเข้ามาซึ่งบางทีก็ท่านก็ยังคาดไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นโอกาสของการที่จะได้รับ มรดกเข้ามาในช่วงนี้นะครับแต่ก็จะเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เงินตราต่างประเทศก็ถูกดึงดูด เข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สู่ความคึกคักทางการเงินนะครับใครถ้าก่อนหน้านี้การเงินอยู่ในสถานการณ์ของการเงียบซบเซานะครับท่านก็จะมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคึกคักนะครับทำให้ท่านนั้นฟื้นคืนชีพสู่ทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับไพ่บอกอยู่แล้วใบแรกขึ้นมา10เหรียญนะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไพ่ใบที่5ของการเปิดนะครับก็บ่งบอกถึง ท่านหาเงินเก่งนะครับในช่วงนี้ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับแล้วก็ไพ่ใบกลางนะครับในจำนวน5ใบใบที่3งานโครงการใหญ่ๆสำคัญนะครับที่ได้รับการบริหารดูแลที่ส่งผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่าง มั่นคงนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวราศีธนูในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ความรักจะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างกับการเปิดไพ่5ใบเช่นกัน1ถ้วยนะครับโอกาส ของคนโสดก็มีโอกาสพบรักเริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ The High Priestess ระวังในเรื่องของอารมณ์ปรวนแปรนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคนคบหรือที่ มี ชีวิตคู่อยู่ในช่วงนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ปรวนแปรในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดี The Magician นะครับคุยแต่เรื่องสร้างสรรค์คุยแต่เรื่องที่มี เสน่ห์มีความรื่นหูนะครับก็ควบคุมสภาวะของความรักความสัมพันธ์ให้อยู่ในสภาวะที่เติมเต็มด้วยความรู้สึกดีๆนะครับอะไรที่เข้ามาสร้างความหงุดหงิดอัศวินถือดาบนะครับอันนี้ก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับก็จะทำให้ท่านดูแลสถานการณ์ความรักของท่านให้ปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดีนะครับอัศวินถือดาบแล้วก็ไปไว้ต่อมานะครับอาจจะนำหลักธรรมะเข้ามาคำนึงถึงความเหมาะสมความถูกต้องด้วย The Hierophant นะครับก็ถือว่า ต้องดูแลให้เกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับจึงอาจจะต้องรู้จักข่มใจในบางสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้น ให้กับชาวราศีธนูของคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนที่คบกันอยู่นะครับซึ่งอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามา ทำให้หัวร้อนบ้างหงุดหงิดหงุนหนันพันเล่นบ้างอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้เติมแห่งความรู้สึกดีๆนะครับสิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่คู่ควรควรจะเป็นของการดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนคบหรือใช้ชีวิตคู่นะครับให้เป็นไปตามกำลองกองธรรมที่ควรจะดูแลในความรักความสัมพันธ์นะครับรู้จักการเจรจาการใช้การสื่อสารด้วยคำพูดที่เหมาะสมที่รื่นหูนะครับก็จะทำให้พลังของความรักความสัมพันธ์นั้นกลับเคลื่อนไปสู่ความสุขนะครับที่จะมีความอบอุ่น อย่างเหมาะสมอย่างสมดุลนะครับที่เป็นไปด้วยความ เติบโตต่อไปนะครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดบางคนก็ยังอยู่กับการดูแลหน้าที่การงานนะครับอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะแสวงหาความรักแม้นจะมีความปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีรักก็ตามนะครับแต่บางทีก็บางคนก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับตะลุยเดินหน้าหวังว่าจะได้พบรักดีๆเข้ามาที่จะมาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับบางท่านก็อาจจะไปใฝ่ใจในเรื่องของการที่จะสร้างบุญสร้างกุศล สร้างทานนะครับหรือบางทีช่วงนี้บางท่านก็จะไปอยู่ในช่วงของการใช้โอกาสของการเป็นจิตอาสาอะไรก็ได้นะครับในช่วงสภาวะของ ใน สังคมปัจจุบันที่เจอกับอะไรเข้ามามากมายที่ต้องอาศัยพลังการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้อื่นนะครับจึงอาจจะทำให้ใช้เวลาไปทุ่มเทอยู่กับสถานการณ์เป็นจิตอาสาเป็นช่วย เหลือช่วยต่างๆนะครับจึงอาจจะไม่มีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับแต่ส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะความรักเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ที่มีทั้งบางคนมีพลังของความเป็นเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์ทั้งสรีระและก็ทั้งคำพูดคำจานะครับที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าหลายๆท่านนะครับช่วงนี้มีความเป็นเสน่ห์นะครับที่จะสร้างโอกาสความรักบางทีท่านก็ไม่ได้ปรารถนาหรือไม่ คิดก็ได้บางท่านก็มีจิตใจใฝ่ไปทางธรรมะอยากอยู่แบบสันโดษอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งอาจจะไม่ถึงวัยของการพบรักอะไรก็ตามแต่บางทีนั้นเรียกว่าออร่าในสรีระร่างกายของท่านหรือในคำพูดคำจานะครับที่อาจจะแสดงออกมาปรากฏออกมานั้นอาจจะเป็นเสน่ห์ให้ดึงดูดเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้าง มิตรภาพในความรักความสัมพันธ์นะครับที่มีความรู้สึกดีๆที่จะเกิดความรักขึ้นเกิดขึ้นได้เช่นกันของคนโสดนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ